ครับเรียนท่านพงษ์พันธ์ธรรมานะครับท่านรองอธิบดีกรมปศุสัตว์นะครับแล้วก็ พี่น้องเกษตรกร นะครับชาวหนองจอกนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับผมก็เป็นอิสลามเหมือนกันนะครับก็นะครับแล้วก็ท่านปศุสัตว์ พื้นที่ทุกแห่งนะครับเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับและเกษตรกรพี่น้องผู้เลี้ยงโคกระบือแพะแกะในพื้นที่ทุกท่านนะครับ นะครับด้วยกรมปศุสัตว์นะครับได้มีนโยบายนะครับให้มีการรณรงค์การฉีดวัคซีนป้องกันโรคปากและเท้าเปื่อย และโรคเฮโมราจิกเซปติซีเมียนะครับโรค lumpy skin ในโคกระบือโดยเฉพาะโรคปากและเท้าเปื่อยนะครับในโคกระบือนะครับจำเป็นจะต้องมีการฉีดวัคซีนป้องกันโรคปีละสองครั้ง หรือทุกหกเดือนซึ่งโรคดังกล่าวนะครับจะทำให้เกิดการสูญเสียในด้านต่างๆและมีการระบาดที่รวดเร็วสำหรับการป้องกันโรคที่ดีที่สุดนะครับคือการฉีดวัคซีนป้องกันโรคเป็นประจำ นะครับตามหลักวิชาการทางสัตวแพทย์ และในวันนี้นะครับทางสำนักงานปศุสัตว์พื้นที่กรุงเทพมหานคร ได้รับเกียรติจากท่านรองอธิบดีกรมปศุสัตว์นะครับท่านพงษ์พันธ์ธรรมาได้เดินทางมาเป็นประธานเปิดพิธีรณรงค์การฉีดวัคซีนป้องกันโรคปากและเท้าเปื่อยในโคกระบือแพะแกะรอบที่หนึ่งนะครับโดยให้กับเกษตรกรในพื้นที่หนองจอกกรุงเทพมหานคร นะครับสำหรับ สำนักงานปศุสัตว์พื้นที่กรุงเทพมหานครนั้นนะครับมีเกษตรกรในเขตชั้นนอกนะครับที่มีการเลี้ยงโคกระบือแพะแกะเช่นเขตลาดกระบังเขตประเวศสะพานสูงเขตมีนบุรีคลองสามวาเขตทุ่งครุและเขตหนองจอกเป็นต้นนะครับโดยมีเกษตรกรผู้เลี้ยงโคกระบือแพะแกะจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด รายแบ่งเป็นโคจำนวน สี่พันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ตัวกระบือจำนวน สองร้อยหกสิบสาม ตัวแพะจำนวน เก้าพันเก้าร้อยยี่สิบ ตัวแกะจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ตัวนะครับ สำนักงานปศุสัตว์พื้นที่กรุงเทพมหานครได้ดำเนินการฉีดวัคซีนป้องกันโรค ในวันนี้นะครับทางสำนักงานปศุสัตว์พื้นที่กรุงเทพมหานครได้ดำเนินการจัดชุดปฏิบัติงานนะครับจากทุกเขตได้แก่ปศุสัตว์พื้นที่ทุกแห่ง สิบสี่ สิบสี่ แห่งนะครับพนักงานราชการจ้างเหมาและหน่วยงานข้างเคียงได้แก่ด่านกักกันสัตว์ท่าอากาศสุวรรณภูมิกองสารวัตรและกักกันปัจจุบันได้ดำเนินการไปแล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ฉีดวัคซีนไปแล้ว ห้า เขตโดยมีเกษตรกรผู้เลี้ยงโคกระบือจำนวน เจ็ดสิบเก้า รายนะครับโค ฉีดไปแล้วนะครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบ ตัวกระบือจำนวน สามสิบสอง ตัวแพะ แปดร้อยเก้าสิบ ตัว และแกะจำนวน สองร้อย ยี่สิบสอง ตัวนะครับ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับผม นายวรากรจิตหลังนะครับ ปศุสัตว์พื้นที่กรุงเทพมหานคร ขอเรียนเชิญท่านพงษ์พันธ์ธรรมารองอธิบดีกรมปศุสัตว์ กล่าวเปิด การรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคปากและเท้าเปื่อยรอบที่หนึ่งประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในลำดับต่อไปกราบเรียนเชิญครับ
การฉีดวัคซีนถือเป็นวิธีที่ดีที่สุดวิธีหนึ่งนะฮะที่จะช่วยในการป้องกันโรคระบาดควบคู่ไปกับการจัดการและการดูแลสุขภาพอย่างเหมาะสมนะครับตามแต่ละชนิดสัตว์โดยเฉพาะในโคกระบือแพะแกะ ในประเทศไทยนะฮะ โรคปากเท้าเปื่อยโรคปากและเท้าเปื่อยโรค เฮโมรายิกเซปติซีเมียและโรค lumpy skin ถือเป็นโรคระบาดที่สำคัญที่กรมปศุสัตว์ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในการเฝ้าระวังและป้องกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับแต่เนื่องจากเป็นโรคที่แพร่ระบาดได้ง่ายส่งผลกระทบ ต่อสุขภาพและผลผลิตของสัตว์ ซึ่งก่อให้เกิดความสูญเสียต่อพี่น้องเกษตรกร รวมทั้งภาคส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้อง กรมปศุสัตว์นะครับโดยท่านอธิบดีกรมปศุสัตว์ ได้เล็งเห็นความสำคัญ จึงมีนโยบาย ดำเนินการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคปากและเท้าเปื่อยในโคกระบือแพะแกะปีละสองครั้งนะครับขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่าน ที่ร่วมกันดำเนินการโครงการดังกล่าว และขอให้ทุกท่าน ถือว่าเป็นตัวแทนกรมปศุสัตว์ ได้ใช้โอกาสนี้ในการให้คำแนะนำเกี่ยวกับการจัดการดูแลสุขภาพที่เหมาะสมแก่เกษตรกร ควบคู่ไปกับการฉีดวัคซีน ซึ่งจะก่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการป้องกันโรคระบาด นะครับวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับแต่ผมขอเปิดโครงการรณรงค์ป้องกันการฉีดวัคซีนป้องกันโรคปากและเท้าเปื่อย ครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดพื้นที่กรุงเทพมหานครณ บัดนี้นะครับขอบคุณมาก
ตบมือเป็นกำลังใจให้นะครับในการปฏิบัติหน้าที่ของเราในวันนี้ ลำดับท่านที่สองบังนุนะครับบังนุ
ครับเปลี่ยนครับ
ฝั่งนี้
ออกรถได้เลยนะครับอ่ะ เปิดไฟแล้วครับเปิดไฟอ่ะ นะครับปรบมือปรบมือเป็นกำลังใจ ตอนนี้นำด้วยด่านสุวรรณด่านกักกันสัตว์สุวรรณภูมินะครับ ตามด้วยประจำพื้นที่นะครับพื้นที่ หนึ่งนะครับพื้นที่สองพื้นที่สามพื้นที่สี่พื้นที่ห้าพื้นที่หกพื้นที่สิบสี่